ครับผมเพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้วครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อม เกือบ 20 วัน
แล้วซ้อมอยู่ที่ค่าย
อาสุขุมวิทครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
มันมีเพชรรุ่งเลยาแล้วก็เบิกบาน
ก็คือพวกเพื่อนๆในค่ายตัวใหญ่ที่ช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
25ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
60ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ นอกได้ในได้
แล้วอย่างวันนี้เราเจอคีรีหลวง เคยเจอกันยัง
ครับ ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยขึ้นมาปะ
ก็ดูครับ
เราเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็ฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เบียดไปเรื่อย
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
อตก
อตกนั้นเราเจอกับ
ก้องชัย
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับวันนั้น
พลาดแพ้คะแนนมา
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ที่นั่น
125
125วันนี้ต่อย
122
122ได้ไหมอันเฟสนี้
ก็
สบายสบายเนาะ
ได้ครับผม
เมื่อกี้เราสอบแล้วเกินอยู่
.2 ครับ
จุดสองโอ้เดี๋ยวเดินไปเดินมานี่ก็น่าจะผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตัวนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ ก็เต็มที่เลยครับ
100%เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
หรือว่าเย็นนี้มาพร้อมแจ้งเกิดด้วยป่ะ
ครับผม
พร้อมแจ้งเกิดเลยเนาะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็
หลักร้อยได้ป่ะ
จำไม่ได้ ได้ครับ
ได้เนาะเราคนจังหวัด
ลพบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี่หน่อย
ก็ฝากแฟนมวย ชาวลพบุรีครับวันนี้เต็มที่ครับ
ที่แน่นอนเนาะเราคุมมาประมาณกี่กิโล
ครับผม นาน4 โลครับ
4 โลได้เนาะโอเคขอบใจมากน้องชายครับ